สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch dot com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับมาคุยกันถึงเรื่องแนวทางการสร้างคอนเทนต์ที่ได้รับความนิยมมากในยุคปัจจุบันทีเดียวนะครับ ซึ่งก็ต่อเนื่องจาก episode ที่แล้วนั่นแหละ ก็คือเรื่องของการสร้างคอนเทนต์โดยใช้วิธีการแบบ curate content นะครับหรือ content curation นั่นแหละ ถามว่าทำไมมาถึงสำคัญนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเองเนี่ยหลายๆคนเองก็พยายามที่จะหาแนวทางในการที่จะทำคอนเทนต์อย่างต่อเนื่องใช่ไหมฮะ ซึ่งบางทีคิดหมดคิดใหม่สดทุกวันเนี่ยนะครับมันก็ค่อนข้างจะยาก เพราะฉะนั้นเราใช้วิธีการไปรวบรวมและคัดสรรคอนเทนต์เนี่ยนะครับมาเผยแพร่นะครับอาจจะเรียกว่าง่ายแล้วก็สะดวกกว่านั่นเองนะครับนั่นก็คือสิ่งที่หลายๆเพจหลายๆเพจธุรกิจนะครับหรืออินฟลูเอนเซอร์บางคนก็จะทำด้วยนะครับเพราะว่า ให้คิด งานที่แบบจากศูนย์เลยทุกๆวันเนี่ยนะครับคือมันไม่ใช่เรื่องง่ายยกเว้นคุณจะมีทีมงานขนาดใหญ่ในการที่จะคิดอะไรใหม่ๆตลอดเวลาใช่ไหมครับ และทีนี้ก็ถามบอกว่าถ้าถ้าเกิดจะให้การทำ curate content เนี่ยนะครับมันประสบความสำเร็จนะครับและได้ประโยชน์ที่ดีเนี่ยมันต้องเป็นอย่างไรบ้างนะครับมันก็มีลักษณะสำคัญอยู่นะครับที่เรามาจะพูดว่าหากคุณจะทำ curate content เนี่ยนะครับควรจะมีการทำสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นนะครับเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยนะฮะเดี๋ยวจะมีปัญหาได้เป็นอย่างไรบ้างนะครับจะไล่ทีละข้อนะครับข้อแรกนะครับซึ่งเป็นข้อที่สำคัญที่สุดด้วยคือ มันต้อง relevance นะครับ relevance แปลว่าอะไรคือเวลาเราทำการเลือกและคัดสรรคอนเทนต์พวกนี้ครับมันต้องมีความเกี่ยวโยงและมีความสัมพันธ์กันกับตัวนะครับ กับตัวผู้ที่กำลังนำเสนออยู่นะครับ แปลว่าอะไรเขาก็บอกว่าอย่างนี้ฮะแล้วคิดง่ายๆแล้วกันสมมุติว่าถ้าเกิดเราทำเพจเกี่ยวกับเรื่องของ อาหารเสริมรักษาสุขภาพใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเราไป curate content เรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของ ไอ ที ไป curate content เรื่องวิธีการใช้ iPhone อะไรต่างๆเนี่ยคือคือถามว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่คนสนใจไหมมันก็มีความสนใจแหละนะครับแต่มันไม่ได้เกี่ยวโยงไปกับตัวผู้นะครับผู้พูดนะครับคือเขาบอกว่าเวลาที่คุณจะคัดสรรเรื่องอะไรมาพูดเนี่ยนะครับคุณต้องถามตัวเองก่อนนะฮะว่าคุณน่ะนะครับอยากจะพูดเรื่องนี้เพราะอะไรและมันเกี่ยวสัมพันธ์อย่างไรกับเป้าหมายของคุณนะครับผมว่าเรื่องนี้ถ้าเกิดเราอธิบายแบบเป็นเสนอเหมือนคนคนหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าคนคนหนึ่งจะหยิบอะไรมาพูดสักอย่างเนี่ยนะครับเขาคงไม่ใช่พูดทุกเรื่องแต่เขาจะพูดเรื่องที่มันเป็นประโยชน์กับภาพลักษณ์ของเขาเป็นประโยชน์กับเป้าหมายในการด้านสังคมของเขานะครับเช่นเขาอยากจะให้ตัวเองเนี่ยมองว่าตัวเองเป็นมีความเชี่ยวชาญด้าน การเงินนะครับเขาจะพยายามหาเรื่องของพวกเรื่องข่าวการเงินข่าวเรื่องของ การลงทุนต่างๆมาพูดใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการ present ว่าตัวเองเนี่ยมีความเชี่ยวชาญด้านเรื่องของเทคโนโลยีคุณก็จะเอาพวกแบบไอ้พวกข่าวอัปเดตของเทคโนโลยีรีวิวมือถือเงี้ยมาพูด เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราคัดสรรอะไรก็ตามเนี่ยนะครับมันต้องมีความเกี่ยวโยงกัน คือเกี่ยวโยงกับเป้าหมายของสิ่งที่คุณกำลังจะทำนั่นเอง เวลาเราทำเพจธุรกิจต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็ถามบอกเลยเพจของคุณนะคืออะไรนะครับ แล้วก็เพจของคุณเนี่ยมีตัวตนอย่างไร คุณอยากจะให้คนอื่นมองคุณเป็นคนอย่างไรนะครับ แล้วคุณจะเหมาะกับการเลือกคัดสรรคอนเทนต์แบบไหนเอามานำเสนอนะครับ คอนเทนต์แบบไหนที่จะสามารถโยงไปไปสู่เรื่องของการซื้อสินค้าของคุณ หรือโยงไปสู่เรื่องของการ present แบรนด์ของคุณอะไรอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการคัดสรรโดยที่มันยังเชื่อมโยงอยู่ อะไรก็ตามที่ไม่เชื่อมโยงนะครับ แม้ว่ามันอาจจะเป็นคอนเทนต์ที่ได้รับความนิยม เขาก็จะเลี่ยงๆนะครับ เอาตัวอย่างเช่น ข่าวดาราต่างๆ อาจจะเป็นข่าวที่เรียกว่าคนชอบอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับแบรนด์ของเรา ไม่ได้เกี่ยวกับธุรกิจของเรา หรือไม่ได้เกี่ยวกับตัวตนของเราในการเราเป็นพวก content creator ต่างๆไป เขาก็จะไม่หยิบมาพูดใช่ไหมฮะเขาก็จะพยายามเลือกในสิ่งที่มันสัมพันธ์นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นกับดักมากๆนะฮะกับคนทำคอนเทนต์ที่เป็นแบบว่ายุคแรกๆที่พูดทุกเรื่องนะครับ ซึ่งพอพูดทุกเรื่องปุ๊บเนี่ยมันก็เลยมีอันที่มันเกี่ยวกับเรา แล้วก็อันที่ไม่เกี่ยวกับเรา แล้วพอไม่เกี่ยวกับเราปุ๊บเนี่ยคนก็บอกเอาแล้วแล้วคุณพูดทางนี้ทำไมใช่ไหมฮะ มันทำให้ภาพลักษณ์สับสนด้วยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเขาก็บอกว่าการทำอ่า curate content เนี่ยนะครับ มันก็จะต้องอ่า relevant นั่นแหละ ข้อที่สองคือ reliable แปลว่าอะไร reliable คือคอนเทนต์ที่ว่าเนี่ยนะครับมันต้องเชื่อถือได้นะนะฮะคือคือแปลว่าการที่เราสร้างภาพว่าเราเป็นคนคัดสรรคอนเทนต์อะไรก็มาบางอย่างเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราคงจำเป็นมากคือ เราต้องทำให้คนติดตามเนี่ยเชื่อถือได้ว่าสิ่งที่เราคัดสรรมาเนี่ยนะครับ เป็นของที่ไว้ใจได้ เชื่อถือได้ เป็นข้อมูลที่เชื่อได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการที่เราจะคัดสรรอะไรบางอย่างเนี่ยคือถึงบอกว่าคนคัดสรรเนี่ยต้องมีความแม่นยำนะครับ คือไม่ใช่คัดอะไรมั่วๆมานะครับ แล้วก็ไม่ใช่แบบหยิบอะไรสุ่มสี่สุ่มห้านะครับต้องมีการคัดกรองมากระดับหนึ่ง เพื่อมั่นใจว่าคอนเทนต์พวกนี้ไปเมื่อเมื่อเมื่อถูกการเผยแพร่แล้วเนี่ยนะฮะ มันจะทำให้เกิดผลดีนะครับ เกิดความน่าเชื่อถือมากขึ้นกลับมากับตัวผู้คัดสรร ไม่ใช่ผู้คัดสรรเนี่ยนะครับคัดมาแล้วปรากฏว่าแย่แล้วแบบผมไม่ได้เรื่องอะไรเงี้ยนะครับ อันนั้นก็จะทำให้ผู้ติดตามเนี่ยรู้สึกว่าโอ้แบบไม่น่าไว้ใจเลยใช่ไหมครับ ตรงนี้เองเนี่ยนะครับเขาก็จะบอกว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบง่ายๆสมมุติผมบอกว่าผมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารนะครับ แล้วผมบอกว่าผมคัดสรรร้านอาหารเด็ดในสามย่านอะไรเงี้ยนะครับ แล้วพอคนดูปุ๊บ ไม่เห็นเด็ดตรงไหนเลย โอ้โห อันนี้แบบเบสิกมากๆพออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยไอความน่าเชื่อถือของเราก็จะหายไปถูกไหมครับ แล้วก็คนก็บอกว่าไอข้อมูลที่คุณคัดสรรมาเนี่ยนะครับไม่ไม่น่าแบบว่าเสพเลย การทำคอนเทนต์ curation ในภายหลัง มันก็อาจจะไม่ได้มีคนติดตามแล้วเพราะคนรู้สึกบอกว่ามันไม่น่าเชื่อถือนะฮะเพราะฉะนั้นการจะคัดสรรอะไรมาตามเนี่ยขอให้คิดดีๆนะครับว่าคุณสิ่งที่คุณคัดสรรมาเนี่ยคุณมีความเข้าใจเรื่องนั้นหรือเปล่า และคุณมีข้อมูลที่ถูกต้องหรือเปล่า เพราะหากคัดมาผิดแล้วเนี่ยนะครับมันก็อาจจะทำให้คนรู้สึกแบบว่าโอ้โหนี่แบบแย่มากนะครับ แล้วก็อาจจะแบบ present ได้เลยว่าคุณไม่ได้มีความเข้าใจในสิ่งที่คุณเลือกมานั่นเองนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับข้อที่ สาม ที่ผมพูดก็คือเรื่องของ consistent นะครับก็คือความต่อเนื่องนั่นแหละถามว่าทำไมนะครับเพราะว่าเวลาเราทำ content curation เนี่ยเราไม่ทำครั้งเดียวเราทำต่อเนื่อง และจริงๆ โดยจุดประสงค์หลักๆของการคัดสรรคอนเทนต์เนี่ยนะครับมันคือพยายามที่จะมีคอนเทนต์เอาไว้เลี้ยงโดยเฉพาะบนโซเชียลเสมอนะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณจะทำเนี่ยนะครับการ curate content หรือที่เราเรียกว่า content curation เนี่ยก็พยายามทำให้มันต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ หากคุณบอกว่าคุณจะคัดสรรอะไรปุ๊บคุณก็ทำอย่างต่อเนื่อง อย่าพยายามแบบทำแล้วก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นไม่ใช่นะครับคือทำอย่างสม่ำเสมอนั่นเองเพื่อให้คนรู้สึกว่าโอเคนะครับคุณมีภาพลักษณ์ที่ดีแล้วก็น่าไว้ใจน่าติดตามนะครับอืมข้อที่สี่คือเรื่องของ unique ก็คือเวลาเราคัดสรรอะไรเข้ามาเนี่ยนะครับแน่นอนว่ามันเป็นของที่ข้างนอกก็มีอยู่แล้วใครๆก็มีอยู่แล้วนะครับเขาก็แนะนำเพิ่มเติมว่าผู้คัดสรรเนี่ยควรจะหาวิธีการเพิ่มลายเซ็นบางอย่างให้กับตัวการนำเสนอนะครับเช่นคุณอาจจะเพิ่มอย่างที่เราคุยกันนะฮะจะเพิ่มเรื่องของดีไซน์จะใส่กราฟิกเข้าไปหรือจะหาวิธีการเล่าเรื่องนะครับที่มันต่างออกไปเช่นบางคนเล่าให้เป็นมุกตลกบางคนเล่าแล้วแบบมีการใส่อารมณ์การเปลี่ยนวิธีการนำเสนอต่างๆบางคนเล่าเป็นวิชาการแต่มันคือการหาวิธีการนำเสนอที่เพิ่มขึ้นมาจากตัวคอนเทนต์นั่นเองนะครับผมอยากให้เห็นภาพง่ายๆอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราพูดถึงพวกอ่าพวกรีวิวโรงแรมหรือรีวิวร้านอาหารอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะกูจะเห็นว่าร้านอาหารที่รีวิวเนี่ยมันก็ร้านอาหารเดิมๆนะครับเพราะว่ามันก็คัดสรรกันมาแล้วนะฮะนะครับแต่ว่ากูจะเห็นว่าแต่ละเพจก็จะสรรหาวิธีการเพิ่มลายเซ็นบางอย่างเข้าไปเพื่อทำให้นะครับวิธีการนำเสนอของเราเนี่ยนะครับมีบางอย่างที่ต่างจากคนอื่นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งในสิ่งที่สามารถที่จะเพิ่มนะครับเพิ่มคุณค่าของการคัดสรรขึ้นมาได้นั่นเองนะครับที่แลกเปลี่ยนอย่างเงี้ยนะครับนี่คือตัวอย่างของแนวทางในการเพิ่มนะฮะทำให้การ curate content เนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นทำให้มันได้ผลมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเป็นแค่การรวบรวมข้อมูลเฉยๆแล้วก็มาแปะมาแปะมาพิมพ์มาพิมพ์อย่างเงี้ยนะครับผมเชื่อว่าใครๆก็ทำนะครับใครๆก็สามารถทำได้ง่ายๆเพราะว่าอย่าลืมว่า Content Curate เนี่ยมันเป็นคอนเทนต์ที่ใครๆก็สามารถเข้าถึงได้นะครับแล้วก็มันไม่ใช่คอนเทนต์ที่คุณสร้างขึ้นมาเองคนเดียวแบบโดยตั้งต้นเลยนะครับมันมีโอกาสที่จะมีคนอื่นซ้ำแล้วก็ทำในคอนเทนต์เนื้อหาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละฮะก็เป็นหนึ่งในกระบวนการที่เราเสริมเข้ามานะครับว่าหากคุณจะ curate content นะครับการทำ curate content ยังไงเพื่อให้มันปังเพื่อให้มันดูโดดเด่นแล้วก็ได้ประสิทธิภาพนั่นเองนะครับก็เล่าให้สู่กันฟังนะครับแล้วก็เห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรก็แชร์กันได้นะครับจริงๆยังมีเทคนิคอีกเยอะนะครับว่าด้วยเรื่องของการ curate content นี่แหละแล้วเดี๋ยวผมก็คงจะมาเล่าสู่กันฟังอีกว่ามันทำอย่างไรนะครับมันมีกระบวนการอย่างไรหรือมันมีเทคนิคอะไรที่มันสอดแทรกเข้าไปได้นะครับนั่นก็คือสิ่งที่อยากให้ติดตามกันนะครับใน nuttaputch dot com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาดครับติดตามกันได้นะครับใน YouTube ทาง Facebook แล้วก็ทาง Podcast ด้วยนะครับแล้วมาดูกันอาทิตย์หน้านะครับใน episode ถัดไปนะครับว่าเราจะคุยเรื่องไหนกันอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ